สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาวบ้านฮือฮา พากันมาดูเลขจอมปลวกคล้ายพระพุทธรูปเชื่อมาให้โชคลาภ ชาวบ้านบริเวณสวนยางหมู่ 11 ตำบลยานรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี พากันฮือฮาหลังจากที่พบจอมปลวกผุดขึ้นมาบริเวณสวนยาง มีลักษณะแปลกกว่าจอมปลวกทั่วไป เป็นจอมปลวกที่มีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปเชื่อว่ามาให้โชค โดยโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีลักษณะเศียรแหลมคล้ายเศียรพระพุทธรูป บรรดานักเสี่ยงโชคส่องหาตัวเลขต่างก็ไม่รอช้า จุดธูปขอขมาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดหูเปิดตาให้โชคกับชาวบ้าน แล้วก็ใช้แป้งโรยบริเวณจอมปลวก เพื่อหาตัวเลขไม่ผิดหวังมีคนตาดีใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไปทั่วบริเวณ ทั้งนี้ชาวบ้านที่ได้ขอโชคลาภพบตัวเลขโผล่ชัด คือเลข 3 ตัวและ 2 ตัวคือ 275 และ 20 และยังนำเอาตลับเมตรมาวัดความสูงของจอมปลวกดังกล่าวอีกด้วยได้ 20 หรือ 51 เซนติเมตร และขณะขอโชคอยู่นั้นก็มีหอยทากไต่ขึ้นมาบริเวณจอมปลวก และคอหวยยังตีเป็นตัวเลข 51 อีกด้วยค่ะ ชาวบ้านคอหวยต่างพอใจกับตัวเลขดังกล่าวนำไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 กันยายน 66 ที่จะถึงนี้ ทางด้านลุงเกรียงไกรคนงานดูแลสวนยางและกรีดยางกล่าวว่า เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ก่อนหน้านี้ขณะตนออกมากรีดยางตอนเช้ามืด ตนได้สังเกตเห็นมีจอมปลวกมีลักษณะแปลกๆคล้ายพระพุทธรูป ตนจึงนำเรื่องดังกล่าวไปเล่าให้ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานที่พักอาศัยด้วยกันฟัง จึงพากันมาดู และจุดธูปบอกกล่าวขอขมาขอโชคขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอโชคลาภ ลุงเกรียงไกรยังเล่าต่อว่าก่อนหน้านี้ อยู่ที่นี่มาก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา พร้อมมีโชคมีลาภมาให้ตลอด ในครั้งนี้ตนเชื่อว่าจอมปลวกคล้ายพระพุทธรูปดังกล่าว จะนำสิ่งดีๆมาให้และให้โชคให้ลาภอย่างแน่นอน ขอบคุณมุมข่าวค่ะ